แอบดูพิมอยู่ตรงไหนพิมก็คิดถึงป๊ามากพิมก็เลยเอาป๊ามายัดในหูรูซ้ายรูซ้ายเลยเนี่ยใส่ in-ear นะฮะเอารูปพ่อผมมาใส่ไว้กับรูปแม่นะฮะผมก็คิดถึงป๊าตลอด แล้วก็ไม่ต้องห่วงม้ากับพับหรือครอบครัวเดี๋ยวผมจะดูแลเอง ผมจะดูแลผมจะเป็นเสาหลักแทนป๊าเอง ตอนนี้ผมก็ทำหน้าที่นั้นอยู่ แล้วก็พับ เพียวแล้วกันเรียกว่าเพียวแล้วกัน เพราะมันเปลี่ยนชื่อ มันเปลี่ยนชื่อ ไม่รู้เหมือนกันเปลี่ยนชื่อทำไมแต่ว่าก็ นั่นแหละเพียวเราเรียกอย่างนี้มาเป็น10 ปีแล้วอะ ดีใจนะที่คอยไป เที่ยวเล่นด้วยตลอดถ่ายรูปเล่นด้วยตลอดไม่ว่าผมจะ ว่างหรือไม่ว่างเขาก็จะทักมาหาผมตลอดมาชวนผมตลอดผมดีใจที่มีแบบว่าเขาเป็น best duo ที่ดีที่สุดใน yeah my life yeah you know ขอบคุณแล้วก็ครอบครัวผมจะมีแบบว่า ป๊า ม้า พีมเพียว ตลอดไปนะ4 คนโอเคป่ะ ให้ป๊าอยู่ด้วยให้ป๊าอยู่ดูในครั้งนี้ด้วยนะ ขอบคุณทุกคนที่มาเชียร์ในวันนี้ยายหรือว่าทุกคนที่มาผมรักทุกคนมาก ขอบคุณที่มาดูการเติบโตของผม
บอกว่าอ๋อเดี๋ยวแต่งในงานแต่งงานก็ถามว่าแต่งงานแต่งงานทำไมปกติไปงานแต่งงานไม่เคยแต่งอะไรอย่างเงี้ย เออก็รู้แล้วว่าวันนั้นแต่ว่าก็ เจ๋งดีครับคลิปนี้เจ๋งดี เป็นการเซอร์ไพรส์ที่เจ๋งดีแต่ว่าวันนี้ครอบครัวก็มาประมาณ10 คนนะครับก็คือเต็มโควต้าเลย ครับผมก็ มาครอบครัวใหญ่มากขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้นะครับแล้วก็ อยากจะบอก พ่อเอกกับแม่แล้วกันว่า เอาจริงปกติเป็นคนที่แบบไม่ค่อยพูดความรู้สึกออกมาแล้วกันหรือแบบไม่ค่อยพูดอะไรซึ้งๆขนาดนั้นแต่ว่า ขอใช้โอกาสนี้บอกแล้วกันว่า รักนะครับ แล้วก็ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ทำให้เพราะว่า ถ้าไม่มีพ่อเอกกับแม่ก็ไม่มีในวันนี้จริงๆแต่ว่าทุกอย่างที่พ่อเอกกับแม่ทำให้มันแบบ เป็นสิ่งที่ คิดว่าไม่มีใครในโลกนี้สามารถให้ได้ เท่านี้ แบบบางครั้งซ้อมเสร็จตี 5พ่อเอกยังมารับเลยอะไรเงี้ยคือแบบ ขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ ขอบคุณทั้งครอบครัวเลยที่แบบว่ารักแล้วก็ support เอในทุกเรื่องที่ทำ ครับผม ก็ ขอบคุณครับ
ก็วันนี้เดี๋ยวป๊ามาแล้วก็ น้องวันนี้มีอีกับ เจมาด้วย อยู่ตรงนั้นมั้ยใช่ไหม ใช่ไหม ก็ จริงๆปกติก็ ขอบคุณปาม้ามากที่แบบมาให้กำลังใจกูตลอดแบบ งานไหนแบบที่ปาม้ามาได้ก็จะแบบ เห็นปาม้าตลอดเลยก็ดีใจมากๆที่วันนี้ปาม้ามา ก็ จริงอยากขอโทษป๊าม้า ก็ ตั้งแต่แบบ กูเลิกเล่นกีฬาแล้วกูก็ มาทำงานตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลากับป๊าม้าเลยแบบเมื่อก่อนมันเป็นแบบ กิจกรรมครอบครัวเราก็อยู่ด้วยกันแบบแทบทุกวันเลย ก็ ขอโทษที่เหมือนแบบ ไม่ manage เวลาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ พอเหมือนแบบเลิกเล่นกีฬาไปก็เลยรู้สึกว่าแบบ มีเรื่องที่แบบจะคุยกับปาม้าน้อยลง รู้สึกว่าแบบ เมื่อก่อนแบบเล่นกีฬาก็จะมีปาม้ามีน้องเล่นอยู่ด้วย แต่ว่าทุกวันนี้มันแบบ ก็มาลุยตรงนี้คนเดียว ก็ อยากบอกว่าก็คิดถึงนะคิดถึงช่วงเวลานั้นมาก ก็ ผมก็พยายามจะเป็นเด็กที่ดีขึ้นอยู่ แล้วก็พยายามจะ หาเวลาให้ครอบครัวมากขึ้น ก็ เดี๋ยวไว้เราไปเที่ยวกันเยอะๆนะ ขอพูดถึงน้องด้วยปกติไม่เคยพูดถึงน้องเลยก็ จริงๆจริงๆเมื่อก่อนแบบเฮียกับพีมก็สนิทกันมาก แต่แบบ มันเหมือนพอเฮียเริ่มเป็นวัยรุ่นมันก็เหมือนแบบ เออขอโทษที่แบบ ไม่ได้เล่นด้วยกันเหมือนแต่ก่อน จริงๆแบบเฮียให้พีมเป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดในชีวิตเลย แบบเป็นเพื่อนคนแรกของเฮียเลย ก็ขอโทษที่แบบ ไม่ค่อยมีเวลาให้บางทีแบบเฮียกลับถึงบ้านตี 3พีมก็นอนตั้งแต่4 ทุ่มแล้ว ก็เอาเป็นว่า เฮียว่าเฮียอาจจะไม่ใช่พี่ที่ดีขนาดนั้น แต่ว่า มีอะไรก็ปรึกษาได้ ก็เดี๋ยวอีกหน่อยก็ อาจจะได้ทำงานด้วยกันแล้ว แต่ว่า อย่ามาปรึกษาเรื่องเต้นนะ ถ้าเรื่องเต้นไปถามคนอื่นนะ โอเค ก็โชคดี รักทุกคนมากครับ